สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังรับชมรายการ Tan CastGameing นะฮะ อ้าว กดผิดนะครับ ถ้าได้ยินเสียงแบบคีย์บอร์ดอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าใช้ไมค์หูฟัง เอ้ย ไมค์ตั้งโต๊ะนะครับ เฮ้ย โอเคนะ ก็หายกันไปนานนะฮะ เข้าค่ายมานะครับ วันนี้ก็ อยู่กับเซิร์ฟใครก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็มาทัวร์เซิร์ฟเขานะฮะ ยินเสียงคีย์บอร์ดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เพราะผมใช้ไมค์ยังไง ไมค์ตั้งโต๊ะ เข้ามาก็ทับ register เหมือนเดิมนะครับ โอเค ไงอย่าบังสิ รายการดู โลกนี้ไม่มีเอามาทุบได้แล้วไหม โอเค ไม่สามารถทุบได้เลยนะครับ ถ้าอยากทุบก็จะไปสร้างบ้านนะ ที่นี่นะ สร้างบ้าน จะสามารถทุบได้นะครับ จะ โอเคนะ หาของเอกโลก ลงสมบูรณ์แล้วลองไปดูนะฮะ ปึ๊บ มันมีคนนะครับ ขอไปทักทายเขาก่อนนะฮะ ด้วยดาบเล่มนี้นะครับ เฮ้อ จะรีบไปไหนอ่ะ นาย เราขออยู่บ้านด้วยได้ไหมอ่ะ จะรีบไปไหนอ่ะ จะ อุ๊ย อุ๊ย เกิดการจลาจลนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย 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 เฮ้ย เป็นมิตรกัน เป็นมิตรกัน โอเค โอเคนะ โอเคนะ เราช่วยนายนะ ไง สวัสดี มันจะมาฟันเราทำไมเนี่ย โอเคนะ ต้องใส่เกราะเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะ เราเป็นมิตรกันนะฮะ ให้ของเขานะ ให้เขา เราเป็นมิตรกันนะฮะ โอเค ผมไปรีวิวต่อแล้วนะครับ ไม่ได้นานนะ ขอกลับสปาก่อนนะฮะ เอ้ยจะ โอเคนะครับ แบบสปามาแล้วนะฮะ ก็จะมีโปรเทคที่ซื้อนะครับ แต่เงินไม่พอนะฮะ มี30นะฮะ ทุกเซิร์ฟนะครับ ผม รู้ดีนะฮะ อย่าเถียง อ้าว 300 เชื่อไก่หลับไป เขาก็จะเซิร์ฟนี้ก็จะให้รับเคลนะฮะ เนี่ยครับ หาแค่ดินมานะครับ โอเคเขาให้รับนะครับ ก็รับไปนะเพื่อความก้าวหน้าของพวกคุณนะฮะนี่ไง เพื่อความก้าวหน้าของพวกคุณนะขอรับเคียวที่1ก่อนแล้วกันนะฮะ จะได้นะครับ โอเคก็อ่านไปนะเคียวที่1นะฮะเคียวที่1นะครับ เดี๋ยวตำรับที่1นะขอของเซิร์ฟคือนะฮะ กำจัดนะ ซอมบี้ป่าวะผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับโอเคนะ ก็นำไปรับของซะ รับของที่ไหนก็ไม่รู้นะครับโอเคนะ เฮ้ยนี่บ้านใครเนี่ย ตำรวจนี่ก็จะเป็นยศนะครับพวกยศอะไรอย่างนี้แหละนะครับ ชื่อเล่น ปานเอ็ม ก็ว่าไปนะฮะใครอยากได้ยศก็เติมนะฮะไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วแอดมินอยู่ไหนวะนี่ก็ได้ นี่ครับแอดมินนะฮะ แล้วนี่ก็เป็น staff นะครับ นี่ยศอะไรเนี่ย ยศอะไรวะ นี่ก็จะเป็นตำรวจนะ อะไรประมาณเนี้ยใครใจดีขอเนื้อ อะไรเขารับเคลนะก็เลยจะ รับรางวัลเคลนะนี่ครับจะ เวล13นะครับ หาเวล1อยู่ไหนวะ เวล1หายไปไหนวะ เอาเวล1อะ อ๋อนี่ไงเวล1นะ เนื้อเน่านะเนื้อซอมบี้นะ มา36อันนะหรือว่า ยังไง ก็จะได้นะดาบนะครับ โอเคผมขอไปทำเคี้ยวก่อนแล้วกันนะครับ โอ้เซิร์ฟนี้ผมว่าดีนะ มีเคี้ยวให้ทำนะผมว่าสุดยอดสุดยอดอันนี้ก็ แหลกๆแหลกๆคุกปะจานคนเกียร์นะแหลกแหลกมากครับเพราะผมใช้ texture pack นะฮะยังไงอะ ร้อยเท่าไหร่วะร้อยน่าจะเป็น125เปล่า ไม่รู้อะ125คูณเท่าไหร่125มันก็เลยยังไงแหลกๆนะฮะ ที่จริงว่าจะเอา64นะฮะเพราะยังไงผมลบทิ้งไปนะขี้เกียจโหลดใหม่นะครับ อ้าวชิบหายแล้วติด ผมไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับโอเครับสปาก่อนนะแรกๆนะ M โอเคนะฮะกลับมาแล้วนะฮะกับสปานะครับ โดดลงไปเลยนะไม่ตายห่าหรอกนะครับ โอ เคนะนี่ก็จะเป็นที่ออกมารับเคลนะครับ โอเคก็รีวิวไปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ นี่ก็จะเป็นยังไง ผมไม่ถึงนะเนี่ย ห้ามขอ OP นะก็เหมือนเซิร์ฟต่างๆเลยฮะก็มาอ่านเองนะฮะเดี๋ยวผมให้ ลิงก์ของเซิร์ฟนี้ไว้ เอาไว้ใต้ description เลยนะครับ อยู่ใต้ ใครนะฮะ PVP นะฮะก็ใครอยาก PVP ก็เข้ามานะครับ ยังไงล่ะ PVP 1 PVP 2 ผมไม่เข้าแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะฮะโอเคนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นที่ enchant นะครับ ยังไงวะผมก็เพิ่งเข้ามา ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งเข้ามาครั้งหนึ่งอะไรกูวะ เก็บขนแกะ โอเคนี่ก็จะเป็นที่หาเนื้อนะครับ เนื้อวัวเนื้อควายเนื้อที่อะไรก็หาไปนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ยังไงขายของปะน่าจะเป็นขายของครับ โอ้ดีมากครับเซิร์ฟนี้อ่ะผมว่าสุดยอดสุดยอดใช้ได้นะครับ ถึงไม่มีของกด ไง อาจจะมีหลายคนนะที่ชอบเล่นของบวกพันแต่ผมไงมันเกรียนเกินนะครับ เกรียนเกินยังไงล่ะครับ ผมเข้าไปนี่เอ้ยรีวิวต่อดีกว่าอันนี้ก็เป็นที่แบบขายของนะฮะ มาตั้งร้านกันได้เลยนะฮะแต่อย่ามาตั้งแบบ เอาของไว้ เองนะเพราะว่าไง มันยังไงวะ เขาจะลบทิ้งนะฮะก็ขอเตือนไว้เลยนะครับ นะก็อ่านป้ายดูนะครับ โอเคนะฮะเพิ่งเกียนยังไงล่ะบวกพันนะ เข้าไปจะสร้างบ้านนะฮะ ปุ๊บตีกูตายเหี้ย งี้เลยนะ อาจจะมีหลายคนคิดแบบผมนะหลายคนก็ กูเติมเว้ยกูได้อยู่แล้วของบวกพันกูเติมนี่ อย่างเงี้ยแหละนะครับ ไม่ใช่ โอ้ยเหี้ยตกใจหมดนึกว่า โอเคนี่ก็จะเป็นล่าเนื้อนะครับผมขอล่าแล้วกันนะครับ ซอมบี้ซอมเบะซอมเบะเอาเนื้อเอาเนื้อเอ้าได้ทองไอ้เหี้ย เฮ้ยได้เหล็ก อ้า เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย ผมขอซอมบี้อย่างเดียวซอมบี้เอ้ยได้เนื้อหนึ่งชิ้นละ ทีนะก็มันสำหรับการรับคิวนะฮะก็จะมีอะไรทำแล้วนะครับ แล้วอื่นๆอาจจะมีแบบ เสียงดังไปไหมเนี่ย อ้อยเสียงดังไปไหม no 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 oh no โอเคนะเสียงดังไปนะครับ รำคาญกันไปเลยนะแค่20นะไม่น่าจะเสียงดังแต่หูฟังผมมันดังนะครับ ขอลดไป10แล้วกันนะครับ แต่ โอเคนะฮะ โอเคนะเซิร์ฟนี้ก็ ผมก็พูดไปแล้วนี่ว่า สำหรับการรับเคี้ยวกันเมามันกันเลยนะครับ ดูดลงก็ไม่ตายนะครับ ปรับ อันนี้ก็เป็นที่ รับของแดกไปนะครับ PPP นี่ก็เข้ามาแล้วนี่ ขอ enchant ก่อนแล้วกันนะฮะ ทำไมมันเป็นแหลกๆวะ ตั้งค่าแบบกากโคตรๆเลยนะฮะ ใกล้มากเลยนะฮะ ไม่ยังแหลกนะครับ โอเค ต้องเปลี่ยนไปเป็นใกล้หรือเปล่า ขอเปลี่ยน texture pack คืนแล้วกันนะ มันแหลกนะครับ อนุญาตก่อนนะฮะ โอเค ขอตัดคลิปให้เลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันนานนะฮะ การเปลี่ยนนะฮะ โอเคนะฮะ กลับมากันอีกครั้งนะฮะ หลังจากผมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ลื่นโคตรลื่นเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการอัดในครั้งนี้นะครับ นี่เป็นหวัดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพิ่งไปเข้าค่ายมานะครับ นี่ก็ดอกไม้แลกเหล็กนะ โอ้โห คุ้มโคตรนะ คุ้มจริงๆนะ บอกตรง บอกตรง เอาแล้วที่ enchant ไม่มีเหรอ ที่ enchant อยู่ไหนอะ นี่ก็จะเป็น เอ้ย ผมไปคราฟเองจะไม่ดีกว่าเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรนะฮะหนังสือเขา โอ้ย แหม เออนะฮะ ไปไหนต่ออันดีนะเนี่ย ขอไปทำเค้กก่อนดีไหม ไม่แค่มารีวิวนะครับ นี่ก็จะเป็นยังไงหายังไงดี ไป enchant ที่ไหนแล้วเนี่ย พวกนายเนี่ย พวกนายไป enchant ที่ไหนกันนะ พวกนาย เอ้ย โหวตกิจกรรมอยากได้จัดไปนะ เราจะโหวตยังไงอะ ให้บอกให้ผมรู้หน่อยว่าจะโหวตยังไง อยากเล่นกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวนี้ โอเค ที่นี่ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะฮะ แลกเป็ดนะฮะ โอ้โห ซื้อมาได้เลยนะครับ สมมุติว่าใครอยากตกก็ตกไปนะ ขอรอสักตัวหนึ่งไอ้ชิบะไงไงฝีมือสุดยอดนะฮะ เราชมตัวเองด้วยนะครับไอ้เหี้ยนี่บ้าแน่ๆเลยนะฮะ <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะ10 นาทีขึ้นมั้ง แม่งนานจริงนะครับ นานจริงเลยจริง ฮะ ไมค์ก็ได้ซื้อใหม่แล้วนะครับ ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดปะครับ เฮ้ย น่า เอา เคลียร์พลาดได้ไงวะ โอเคผมจะแข่งกับมันนะฮะ ได้ยังวะ เอา ชิบหายแล้ว ต่อให้ก่อนนั่นไงนั่นไงชนะนะฮะโอเค ชนะนะครับ คนก็เยอะอยู่นะฮะเยอะพอใช้ได้นะครับ ผมนี่ก็เป็น skin ID ปลอมนะเพราะว่าไม่มีเงินซื้อ ID แท้นะครับ เดี๋ยวถ้าเก็บได้เมื่อไหร่ก็จะซื้อนะฮะเพราะว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนนะฮะ มันแพงนะ ID แท้ ID แท้ มันแพงนะฮะ ครับหลายคนบอกว่าไอ้เหี้ย มึง cast เกม Minecraft แล้วมึงไม่มี ID แท้นะเนี่ยโอ้โห ไม่มีตังค์จริงๆนะฮะ จากเคียวเลเวลต่างๆอันนี้ผมก็มาแล้วนี่ หมดยังวะ หมดแล้วจะได้ก็จบคลิปไปเลย โอเคนะขอดูก่อนนะครับ รวมว่าไปอีกโลกรวมสมบูรณ์ อันนี้ก็มาดูแล้วนี่ว่า สำเนียงออกเหนือๆหรือเปล่าเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะครับ ถือว่าเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะฮะ ฟันได้ปะไม่ได้นะครับ ฟันได้ปะวะ จะโดสักหน่อย ไม่ได้นะครับ จะ เชียเอ้ย ตำรวจเย้ ตำรวจ จำได้ไหมครับเขาคือตำรวจนะโอ้เชี่ย นี่เราไปทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวโดนแบนนะ กะจะมาเล่นนะครับ ผมคิดว่าผมจะเล่นอยู่นะเซิร์ฟนี้นะ ใช้ได้เลยนะครับ ไหนวะที่ติดบอร์ดอะผมจะไปดูว่าเขาคือตำรวจหรือเปล่านะ เผื่อโดนแบนนะจะได้ใช้ตัวอื่นนะฮะ ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ ตรงไหนที่ติดบอร์ดอยู่ไหนอะ หากันละนาวเลยนะเนี่ยเฮ้ย ตรงไหนวะ น่าจะเป็นตรงนี้เปล่า ตรงนี้ใช่ป่ะ นี่บ้านสตาฟ โอ้สตาฟเป็นดีเว้ยได้บ้าน สุดยอดเลย สุดยอดเลยนายจ๋า อยู่ไหนวะ โอ้นี่ไง เนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นในเฮียนี่เลยนะครับสตาฟนะเอ้ยตำรวจ ไม่ใช่สตาฟดิตำรวจเนี่ย เกือบโดนจับแล้วนะครับ โหให้ตายสินะฮะโอเคนะคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะถ้าใครชอบจะขี่ขึ้นอีกแล้ว ถ้าใครชอบขอกดไลค์กันด้วยนะฮะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กด sub กันด้วยนะฮะ โอเคนะขอจบเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ